ไป
พี่เต้สู้ๆกินอะไรมา
นมบูดอ่ะต่อเลยนมบูดนมมันบูด
กัน แต่พี่เต้พูดดิพูดดิพูดดิ แต่อย่าพูด เตกับกัน
แม่นยำยังไงบ้างครับ
เปกันได้ไหมเปกันได้ไหม
อย่าบอกมาแล้วเราดูนะมัน
พี่เจ๊สิวขนาด
น้องการปีนี้ยังมีสัตว์เลี้ยงอยู่ไหม
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน กันอีก ปัดอย่างเดียวปัดอย่างเดียวพอแล้วตอนนี้เรานำอยู่ปัดอย่างเดียวปัดอย่างเดียว เฮ้ยไม่เมื่อกี้ยังโกรธอยู่เลย
โอเคเมื่อกี้นะครับ เร็วอีกเร็วเวลาเดินเร็วเวลาไม่หมดแล้ว
แล้วว่าเราต้อง